คันนี้อันทำส่วนลดให้ 50,000 บาท สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ยังไงก็ขอฝากถึงลูกค้าต่างจังหวัดด้วยนะครับ ถ้าเกิดสนใจอยากออกรถกับที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้อันพร้อมที่จะให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้าน ไม่เก็บค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะฮะ คราวนี้อันพามาดูคันนี้ครับ อันจัดโปรให้สำหรับใครที่คิดว่า อยากได้รถเก๋ง Civic อยู่ตอนนี้ อยากได้ FC อยู่ภายในเดือนนี้ คิดว่าตัวเองหน้าตาดี แต่รายได้อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ คิดว่าตัวเองหน้าตาดีนะ เราเข้าข้างตัวเองได้ของแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ คันนี้อันทำส่วนลดให้ 50,000 บาท โอเคนะ สำหรับ Civic FC คันนี้ปี 18 1.8 EL เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท็อปสุดของเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรนะฮะ รถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เดิมๆ ไม่มีชน อันรับประกันโครงสร้าง 100% ซื้อไปแล้วพบเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ไฟหน้ามันให้มาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ หลอดสีเหลือง daylight เป็นหลอดสีขาว และตัดหมอกคู่ล่างเป็นหลอดสีเหลืองนะครับ ตัวนี้เนี่ยมิติตัวรถมันจะไม่เหมือนกับ FC ตัวธรรมดาตรงที่ว่าจะมีการใส่เป็นสเกิร์ตนะฮะแล้วก็สปอยเลอร์ ตัวนี้เนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนกับ part ของตัวมอดูโรครับ คราวนี้เนี่ยอันพามาดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยฮะ รถเก๋งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดอย่างเราเปรียบเทียบกับพวก FD FB นะฮะ เอาแบบรุ่นใกล้เคียงกันดีกว่าก็คือจะเป็นตัว FB มันคือจะเป็นตัว 1.8 เบนซิน E85 เหมือนกับตัว FB นะครับ ซึ่งในรหัสตัวนี้เนี่ยจะเป็น R18Z นะครับ ถ้าเกิดอย่าง FD เนี่ยมันจะมีไปยันถึง 2.0 แต่อย่างปัจจุบันถ้าเกิดพอเปลี่ยนมาเป็นตัว FC ปุ๊บก็จะเหลือแค่ 1.8 นะครับ โครงสร้างเดิม เครื่องเดิม เกียร์เดิมนะครับชงโช้คทุกอย่างมีการ service ตามระยะของมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะฮะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับน้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนฟรีเป็นตัวสังเคราะห์ร้อยอย่างดีนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อทำให้ใหม่นะฮะสมดุลในการขับขี่เท่ากันหมดแน่นอน และนะครับอันซื้อบริการรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีนะครับ ฝาเดิม โครงสร้างเดิม รถสภาพสวยมาก 2018 อย่างแบบนี้นะฮะ หลายคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นตัวปีที่อาจจะต่ำไปแล้ว หรือจะเน้นมาเป็นตัวโฉมใหม่อย่างปัจจุบันได้มีการออกมาก็ค่อนข้างที่จะมองในภาพมุมนั้นได้ นะครับแต่คราวนี้เนี่ยเราอยากได้ตัวใหม่กันอยู่แล้วแหละแต่มันจะไปติดอยู่แค่เพียงเรื่องเดียวนั่นคือราคามันอาจจะสูงเกินไปเราอาจจะจับต้องนะฮะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับคราวนี้พามาดูตัวด้านข้างสีเดิมสวยเสมอกันจะรดทั่วทั้งคันอันขับสี เก็บสีเก็บความสวยงามสปาตัวรถด้านนอกด้านในให้ใหม่ก่อนส่งมอบนะฮะตัวนี้เนี่ยแถมล้อให้ด้วย4วงมันจะเป็นลายคล้ายๆเหมือนกับ CE 28แต่ซี่มันจะเยอะกว่านะครับและยางตรงนี้เนี่ยของอันเนี่ยใส่เป็นกู๊ดไลท์เบิกให้ใหม่4เส้นนะครับซีวิตนี่ก็จะเป็นตัวหน้าดิสหลังดิสนะฮะรถอาจจะไม่ได้มีการปรับระดับอะไรเยอะมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า fitment รถเนี่ยมันดูเตี้ยลงมาเพราะว่ามันจะมีการใส่เป็นสเกิร์ตรอบคันแบบนี้มาให้นะครับแล้วก็คิ้วขอบกระจกจะเป็นแบบโครเมียม รถที่มันมีคิ้วขอบกระจกเป็นโครเมียมไม่ค่อยแนะนำให้ติดคิ้วกันสาด เพราะว่าการออกแบบของมันเนี่ยคือใส่มาเป็นคิ้วด้านบนไม่ใช่เป็นตัวคิ้วด้านล่าง เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องตัวความสวยงามและก็ความวิ้งวับนะครับเพราะนั้นตรงนี้อ่านเลยไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่ในการติดคิ้วกันสาดสำหรับขอบกระจกที่เป็นแบบโครเมียมแต่จริงๆมันก็ติดได้นะครับฟิล์มใส่มาเป็นตัวเบอร์ทึบให้ทั้ง ทุกบานนะฮะคราวนี้ให้ดูตัวภายใน รถเนี่ย มันจะทำระดับมาไม่ได้สูงนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ในการขึ้นลงโดยสารเนี่ยถือว่าไม่ได้ลำบากอะไรมาก แต่ถ้าเกิดเราดูในเรื่องตัวพื้นที่เนี่ยนะฮะมันเหลือค่อนข้างที่จะเยอะเบาะจะเป็นตัวเบาะหนังมาให้แบบนี้สำหรับตัว EL และนะครับ Civic จะมี Airbag ให้ทั้งหมด 6 ใบ จอทัชสกรีนมี Android Auto มี Apple CarPlay แต่ต้องใช้สายเสียบนะฮะไม่ว่าโทรศัพท์ของคุณจะเป็น Type C หรือว่า Type A ก็ตามแต่พวงมาลัย multi ครับแล้วก็ Cruise Control Engine Start ระบบทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดแต่ถามว่าทำไมถึงไม่มี Paddle Shift เพราะว่ามันยังไม่ใช่เป็นตัว RS เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะฮะคือถ้าเกิดอย่างเรามองในภาพมุมเนี่ย ที่ กำลังดูกันอยู่ตอนเนี้ยยังไงมันก็คือเป็นตัวท็อปสุดฮะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะฮะ ABS Traction Control EBD BA ในส่วนของตัว Safety มันครบหมดทุกอย่างนะครับคราวนี้จะให้ดูตัวด้านท้าย Civic จะไม่ได้มีการติดเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีในส่วนของกล้องมองหลังนะฮะกับจอทัชสกรีนกับตัวคอนโซลหน้ามาแล้วนะครับแล้วก็ ตัวสเกิร์ตนะฮะจะมีเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไฟท้ายรูปมุมแมลงนะฮะไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ภายในห้องโดยสารนะครับหลังคาทุกอย่างเดิมหมดนะฮะตัวนี้อันบอกไปตั้งแต่ในช่วงต้นคลิป ว่าถ้าเกิดเพียงแค่ดูคลิปนี้ใน YouTube มา พี่ๆฮะ หนุ่มสาว หรือว่าจะเป็นใครแล้วแต่คิดว่าตัวเองหน้าตาดี และต้องการที่กำลังจะซื้อ Civic FC คันนี้อยู่พอดี อันทำส่วนลดให้ 50,000 บาทนะครับ อันนี้ ป้ายราคาที่อันได้มีการตั้งขายไว้หน้าร้าน นั่นคือ 589,000 บาท ทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับ ทุกอย่างชัดเจนหมดลำดับรหัสคงรหัสเครื่อง เลขตัวธงเลขตัวถังเลขคงเลขเครื่องครบหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยราคาที่ตั้งขายไว้คือมัน 589,000 บาท แต่ถ้าเกิดดูในคลิปนี้มา กติกาไม่ได้มีอะไรยากครับ เพียงแค่ดูในคลิปวิดีโอ YouTube ของอันมา อันจะทำส่วนลด Civic คันนี้ให้ดี 50,000 บาท เพราะนั้นตัวนี้ราคาจะเหลือเป็นแค่ 539,000 บาทเท่านั้น ล้อแม็ก สเกิร์ต ยางทุกอย่างไม่มีการบวกเพิ่มในยอดจัดไฟแนนซ์อันทำให้ฟรีนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือมันจะประหยัดไป 50,000 บาท เพียงแค่เราดูคลิปออนไลน์ใน YouTube ของปฏิพัทธ์ออโต้มาแค่นั้นเอง สนใจเนี่ยโทรติดต่อเบอร์เดิมได้เลยนะฮะ 0891104954 หรือว่า Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้อย่าลืมว่ามีแอดนำหน้า เปิดทุกวันนะฮะ และก็พร้อมยินดีดูแลให้บริการให้คำปรึกษากับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ใครที่สนใจนะ ตอนนี้มาแล้วมาแรงด้วยรีบติดต่อมาให้คันเดียว และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ